สวัสดีครับ พี่ชายสุดหล่อ อยู่ไหมเอ่ย พี่ชาย
สวัสดีครับ
โทรศัพท์เครื่องกี่บาทล่ะครับพี่ชาย
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
อ๋อ แล้วตอนนี้พี่ชายพอมีติดตัวสักห้าร้อยไหมครับพี่ชาย
ไม่มีอะครับ เพิ่งเข้าประเทศมาเหมือนกันครับผม
อ๋อโอเคครับพี่ชายขอบคุณครับ โอ้โห ไม่รู้ บอกกูไม่รู้ แต่มีโทรศัพท์นะ <laughs> โอ้โห เหลี่ยมทุกดอก ไอ้สัส
โทษครับ
โอ้ย เอ้าอะไรเนี่ยคุณ
โทษครับโทษทีครับ
โทษโทษโทษทีแล้วหน้าผมมันหายเจ็บไหมอ่ะ
ต่อยกลับก็ได้ครับ
ให้ต่อยให้ต่อยกลับเหรอจะดีเหรอพี่ชาย
ดีครับเอาเลยครับ
หมัดผมหนักนะ ต่อยทีเดียวอาจสลบเลยก็ได้นะ
ลองดูครับ
กูจะเรียกค่าเสียหาย เอาแล้วนะพี่ชาย
ได้ครับ
เอาแล้วนะ เฮ้ยเอาแล้วนะ
จกปูนกันดีกว่าไปนาย หารถดีกว่าไป
นายมีรถเหรอถามจริง
ไปซื้อดิ พันมันพันแปดใช่ไหม
จะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อ
ให้ใคร ขโมยรถดีกว่าผมว่า
ความคิดดีนะครับขโมยที่ไหนอะพี่ชาย
ไป ที่โรงพยาบาลเดี๋ยวถ้าใครเผลอก็จัดเลย
คันนี้ได้ไหมมินนี่เนี่ย
ได้
รถใครอะ
รถคนนั้นเนี่ยเลยต้องรอเผลอก่อนตังค์ก็ไม่มีเวรชิบหายไปเจอกันที่ไหนดีครับ
ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
ตึกแดงเลยไหมล่ะตึกแดงเลย
โอ้โห ซื้อซื้อใบขับขี่มาหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ครับ
พี่ชายชื่ออะไรเนี่ยพี่ชาย
เสียเล่น
ผมบิ๊กซอนะ
โอ้ยครับมีเรื่องเยอะแยะครับ ติดคุก
โอ้โห โอ้โห สุดยอดเลยพี่ชาย โอ้โห รถมาใหม่ๆกูขึ้นไอ้เหี้ยแบบมีอาถรรพ์ไอ้สัตว์ โอ้โห ไอ้สัตว์เก็บทุกระเบียง จกตรงนี้มันจะเก็บแต่มันจะมันจะรอดเหรอพี่ชายถามจริง
น่าจะรอดครับ
โอเคผมเอ้ยรถใครอ่ะ
เอาปะล่ะคนคันกันเลย
โอ้จะดีเหรอครับพี่ชาย ดูรถสภาพมันไม่น่ารอดนะ
จกเลย
เจอเหรอ จกไงอ่ะ
กด E ครับ
ผมไม่มีที่ขุดฮะ
ไม่ครับ กด E ครับมันได้เลย มาเลยสัตว์ยังไม่ได้จกเลย
มาแล้ว พี่ชายผมไม่เกี่ยวนะ <laughs> ผมไม่ผมไม่เกี่ยวนะพี่ชาย ผมไม่เกี่ยวนะพี่ชาย <laughs> ว่ากูเกมแน่เลยกูแล้วกูจะขึ้นรถมากับมันทำไมวะเนี่ย โอ้ มินิคันร้ายซะด้วย โอ้โห สุดยอด ตำรวจนี่ก็ยิงไม่โดนสักทีนะโอ้โหเรียบร้อยล้อหนึ่ง
เรียบร้อย
สวยสวยไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ย ตำรวจขอหนีแป๊บนึงขอหนีแป๊บนึงให้กูเล่นหน่อย
กูจะโดนข้อหาสมรู้ร่วมคิดไหมเนี่ย ไม่น่ารอดนะพี่ชาย
รอดครับผม
ไปแล้วกู <laughs> ไปแล้วจ้า โอ้สูงชิบหาย โดดน้ำแม่งเลย เอาหายไปไหนแล้ววะตำรวจหายไปไหนแล้ววะ ดู โอ้โห จุกอย่างโหด เอา ตำรวจ ไปแล้วกู ไอ้เหี้ย เสียแลนกูเป็นไงบ้างวะเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยตกใจหมด อ้าวเสียแลน เสียแลนกูไปแล้ว
เก็บปูนกันดีกว่าไปนาย
เพียงเวลาแค่ไม่นาน
ขโมยรถดีกว่าผมว่าไปนาย
ขโมยที่ไหนอะพี่ชาย
ทำให้เราได้คุ้นเคย
ที่โรงพยาบาลอะเดี๋ยวถ้าใครเผลอก็จัดเลย
สุขและทุกข์ที่ล่วงเลย
พี่ชายชื่ออะไรเนี่ยพี่ชาย
มันทำให้เรายิ่งผูกพัน
ชื่ออะไรนะ เสียเลน
แต่
ไม่น่ารอดนะพี่ชาย
เวลา คือสิ่งเล
รอดจะผม
ไว้ เช่นกันแม้ว่าวันนี้เธอจะอยู่แสนไกล แต่ความทรงจำดีๆนั้นไม่เคยจางหาย